คันนี้อยากจะบอกเลยว่าเดิมเนียบสนิททุกจุดครับ ใครที่ตามหาAlphardทั้งหมดประมาณ 5-6 คันครั้งที่แล้วที่ใครพลาดนะครับผมวันนี้นิกเอาเข้ามาแล้วครับสดๆร้อนๆเลยคันนี้เป็น Toyota Alphard ครับ SC Package ปี 2019 ครับคันนี้ครับเป็นรถสีขาวเดิมสนิทเลยนะครับทุกชิ้นเลยครับไม่มีแกะไม่มีทำสีอะไรเลยครับผมคันนี้ได้ part LX Mode ครับมูลค่า 70,000 กว่าเลยครับใบเสร็จยังอยู่เลยก็มาดูครับมาดูภายนอกกันครับภายนอกเป็นสีขาว ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมแล้วดูไฟครับใสเลยครับ นี่ครับ ดูครับ รอบคัน ล้อเป็นตัวท็อปครับผม ขอบ18ครับผม ดูครับอยากให้ดูสีครับเนียนจริงๆไม่มีริ้วรอยอะไรเลยครับผม สีเดิมสนิทรับประกันเลยครับผมครับผมในส่วนอื่นครับก็จะมีเรดาร์ต่างๆครับเซ็นเซอร์ต่างๆ Adaptive Cruise Control ในการทำงานครับผม แล้วก็ออปชันถือว่าจัดเต็มกล้อง360องศาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผมว่าจะสวยขนาดไหนครับเข้ามาชมภายในครับกุญแจเป็นระบบ keyless นะครับผมเป็นไง ภายในครับริ้วรอยไม่มีเลย นี่ รอยปุ่ม สัญลักษณ์คมหมดเลยนะครับผม ชุดหนังชุดอะไรข้างๆนี่ครับไม่มีริ้วรอยนุ่มไม่มีถลอกไม่มีล้มนะครับ ใหม่นิ่งเลยนี่สวยก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับผมเลื่อนปรับได้ครับผม หนังยังตึงๆเลยครับไม่มีหย่อนเลย ก็ ในส่วนของ ชุดคอนโซลครับ ไม่มีริ้วรอยใหม่ ภายในสวยมากพลาสติกยังไม่แกะเลยครับผมนี่ครับที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลย ไมล์คันนี้ครับผม 18,158 ครับ ทุกคนอาจจะยังไม่เชื่อครับว่าเฮ้ยรถทำไมปี19ไมล์ 18,000 โอ้โหเรามีครับ เอกสารครับ ว่าเป็นไมล์แท้การันตีเลยครับจากศูนย์เป็นไมล์ศูนย์นะครับคันนี้เช็คได้ครับผม แล้วเราทำการสแกนด้วยเครื่อง OBD นะครับผมไม่ต้องกลัวครับรับประกันครับว่าคันนี้ไมล์แท้แน่นอนและคุณจะได้รถที่ใหม่มากครับผมของออปชันที่ให้มาของAlphardคันนี้ครับก็มาจัดเต็มนะครับการออกนอกเลนต่างๆครับผมระบบช่วยจอดครับผม กันเซ็นเซอร์ด้านหลังกันชนด้านหน้าอะไรมีมาให้หมดครับผมเครื่องฟอกอากาศนาโนมีครบแล้วก็คันนี้ได้ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าครบครันกันเลยทีเดียวครับผม แล้วก็ดูในส่วนของพวงมาลัย ครับยังใหม่นะครับ เหมาะมัน มันสมกับไมล์เขาจริงๆครับมันใหม่มากครับแล้วก็ออปชั่นครับอุณหภูมิพวงมาลัยปรับอุณหภูมิครับก็มีมาให้ครบครับผมฟังก์ชันด้านกลางครับคอนโซลกลางครับก็มีวิทยุมีกล้อง360องศานะครับผมอันนี้ดู เห็นไหมครับมีกล้อง360องศา เอาไปนี่พร้อมใช้เลยคอนโซลเกียร์ แล้วก็ดาวชั่นครับ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮต่างๆครับแล้วก็ traction control นี่ โหมด Eco แล้วมีชุดควบคุมไฟซ้ายขวาระบบส่องซ้ายขวาที่เก็บแว่นครับผม แล้วก็ประตูไฟฟ้าควบคุมเลยตรงนี้ครับประตูฝาท้ายไฟฟ้าก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าควบคุมได้จากตรงนี้เหมือนกันครับผมผู้โดยสารด้านหลังครับเป็นไฮไลท์ครับ main หลัก ตัวไฟฟ้าครับดู อยากให้โฟกัสที่ชุดเบาะครับเป็นไงครับ ใหม่ไม่มีริ้วรอยเลย ใหม่มากใหม่มากๆเลยใช้คำนี้เลยนะครับ มันริ้วรอยแบบ มันน้อยมากมัน 10% นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเปื้อนอะไรนะครับเขาใส่ใจครับเขาไป wrap ฟิล์มมานะครับรางนะครับ เจ้าของรักษามากผมบอกเลยครับว่ารักรถมากในส่วนของข้างในครับก็จะมีชุด ฟอกอากาศนาโนครับผมมีจอครับผม จอทีวีครบครันครับผมเพื่อความบันเทิงของผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็ ambient light ครับผมสามารถปรับเปลี่ยนสีได้แอร์ดิจิตอลต่างๆครับใช้ได้หมดครับผมเนี่ยไปห้องโดยสารครับ ปรับเปลี่ยนสีได้ แล้วก็มีซันรูฟ อีกหนึ่ง ความหรูหราที่มอบให้ครับจาก Alphard ครับผม โดยรวมครับคันนี้ใหม่มากครับอย่างที่บอก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันครับผมในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายครับผมมาดูกันครับผม ชุดเบาะครับผม มีครบดูครับข้างหลังริ้วรอยไม่มีอะไรเลยนะนี่แล้วดูชุดรางครับใหม่มากเลย ไม่มีแตกไม่มีริ้วรอยอยากให้ชมครับนี่ ที่สำคัญนะแว็บฟิล์มด้วยนะครับโหใส่ใจจริงๆคันนี้ แล้วอุปกรณ์ที่ครบครันครับผมคันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูฝั่งนี้ครับยางอะไหล่ นี่มีผ้าหุ้มมาด้วย นี่ครับบางคันผ้าหายไปแล้วนะคันนี้ถือว่าครบเลยครับผม แล้วก็ชุดหมอนของเบาะแถวนั่ง ตอนที่3ครับก็ยังอยู่ในถุงนี้ครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับกว้างขวางครับถ้าเรามี ญาติพี่น้องไปเพิ่มเราก็เพียงแค่เอาเบาะลงครับผมแต่ถ้าไม่มีเราอยากเก็บกระเป๋าเยอะๆก็เอาขึ้นแล้วก็ใส่กระเป๋าครับเนี่ยครับ ความโดดเด่นของเจ้า Alphard ครับผม ส่วนอย่างที่บอกครับฝาท้ายไฟฟ้าครับผมนี่ปุ่ม มาดูในส่วนของห้องเครื่องครับผมมา เครื่องยนต์ครับ 2,500 ซีซีครับผมนี่182 แรงม้าครับ นี่ที่อยากให้ดูไฮไลท์ครับนี่ครับ ฝาติ๊กสติ๊กเกอร์เนี่ยอยู่ครบเลยครับดูยางเยิง ฉนวนกันความร้อนยัง perfect อยู่เลยนะครับ แล้วดูครับรอย กาวยาแนวเดิมๆเลย น็อตนี่ไม่เคยขยับเม็ดอาร์คนี่ยังอยู่เลย นี่ครับคม ตา Toyota ครบดูรอยน็อตรอยอะไร ขาไฟไม่มีหักสติกเกอร์อยู่ครบตาอะไรอยู่ครบเลยนะครับผมนี่ แล้วดูห้องเครื่องถือว่าใหม่มากเลยครับ ดูครับยางเยิง perfect อันนี้ ดูครับคานเคินเดิมสนิทน็อตเนิร์ดเดิมรับประกันเลย เอาหัวเป็นการันตีเลยครับวันนี้ นี่ ติดกงสติกเกอร์แผ่นพลาสติกนี่ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ คันนี้ถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องรีบกันหน่อยนะผมว่า คนรอเยอะมากแน่เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Alphard ครับตัว SC Package ครับผมปี 2019 ซึ่งคันนี้นิกบอกแล้วว่าเด็ดมากครับผมวิ่งน้อยไมล์แท้สีเดิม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 เป็นเงาอะครับผมคันนี้ ครับผมก็ใครที่เล็ง Alphard ไว้อยู่ครับและอยากได้สภาพดีๆครับต้องคันนี้แล้วล่ะครับแล้วก็ที่ G35 Garage เท่านั้นครับผมก็ฝากด้วยครับคันนี้ครับสนนราคาอยู่ 2,790,000 บาทครับผมซึ่งราคาดีๆอย่างนี้ครับอยากให้รีบมาจับจองเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกไม่กล่าวกันนะครับผมเพราะรถที่นี่มาไวไปไวครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Alphard คันนี้ครับผมยังไงก็ฝากช่องทางโซเชียลครับกดติดตามกด แชร์เป็นกำลังใจให้กับทางร้านนะครับเราจะทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ